ต้อนรับแฟนรายการมวยดีมวยไทยนะครับสู่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษครับด้านหลังของผมคือ O2 Arena สังเวียนการจัดศึกไทยไฟท์ลอนดอนในวันพรุ่งนี้ซึ่งวันนี้นักชกทุกคนก็มาทำโปรโมทกิจกรรมที่นี่พร้อมกับชั่งน้ำหนักผ่านตาชั่งเรียบร้อยแล้วครับ โดยคู่เอกของรายการเป็นการชกในพิกัดน้ำหนัก 65 กิโลกรัมโคตรมวยแห่งสยามประเทศอย่างแสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมวัย 36 ปีต้องเจอกับชาลีปีเตอร์นักชกเจ้าถิ่นรวมถึงก็น่าติดตามว่ามังกรปากน้ำโพอย่างเต็งหนึ่งสิทธิ์เจ๊สายรุ้งจะสามารถสร้างสถิติน็อกคู่ต่อสู้เป็นไฟท์ที่ 10 ติดต่อกันได้หรือไม่เพราะครั้งนี้เป็นการชกแบบสวมนวมไม่ใช่คาดเชือกต้องเจอกับแซมก๊อกในพิกัดน้ำหนัก 75 กิโลกรัม
ดีใจมากครับที่ได้มาต่อยอีกครั้งหนึ่งแล้วก็การเตรียมตัวเต็มร้อยอยู่แล้วครับแล้วก็ จะโชว์ศิลปะมวยไทยครับแฟนๆมวยที่นี่แล้วก็ทางบ้านให้ได้ชมกันครับ
ได้ครับผม10เบิ้ลน่าจะไม่เหลือครับไฟนี้เต็มที่ครับ ฝากเชียร์ด้วยนะครับผม ไทยไฟท์พรุ่งนี้นะครับเวลา 4 ทุ่มนะครับ ถ่ายทอดช่อง3นะครับแล้วก็ช่อง3 HD นะครับผมครับขอบคุณครับ
หลังจากชั่งน้ำหนักและเติมพลังด้วยอาหารไทยเรียบร้อยแล้วนักมวยไทยทุกคนก็เดินทางมาที่สนามแข่งขันคือ Indigo at O2 เพื่อทำกิจกรรมโปรโมทโดยศึกไทยไฟท์ลอนดอนครั้งนี้จะมีการถ่ายทอดสดพร้อมกันถึง 23 ประเทศทั่วโลก ทั้งช่อง Sky Sport Fox Sport รวมถึงช่อง 3 ของเราที่จะถ่ายทอดสดตรงถึงประเทศไทยด้วย
ครับแต่ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่มีรายการถ่ายทอดเนี่ยโอ้หลากหลายนะครับ20 กว่าประเทศทั่วโลกแล้วผมเชื่อว่ามีคนดูเนี่ย เป็นร้อยล้านคนนะครับไม่ว่าจะเป็นFox Sports Asia ซึ่งถ่ายทอด10 กว่าประเทศนะครับในทวีปเอเชียของเราเนี่ยนะครับแล้วก็ จะมีที่เป็น Sky Sport นะครับที่ถ่ายทอดในอังกฤษทั้งหมดก็มีการคนอังกฤษก็ได้ดูกันแล้วก็จะมีตัว Combat Sport นะครับที่จะอยู่ในยุโรปใต้นะครับไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสอิตาลีแล้วก็ในยุโรปส่วนใต้ก็มีอีกเป็น10ประเทศที่มีการถ่ายทอดกันแต่ว่า
ศึกไทยไฟท์ลอนดอนโดยช่อง 3 และช่อง 33 เตรียมถ่ายทอดสดจาก Indigo at O2 ในวันอาทิตย์นี้เวลา 4 ทุ่ม 45 นาที หมดเวลาสำหรับมวยดีมวยไทยวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ